เอานี่แนวกิน ซื้อมาให้ อันนี้ซุปหน่อไม้อันนี้ใส่ ปลาทู ใส่ครับปลาทู เฮ็ดหยังกินล่ะ คุณอยาก
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
อันเพื่อนว่าสิเฮ็ดอันนั้น
พยายามเราให้ฟักให้
อืม
สิเฮ็ดหยัง
จักแล้วแล้ว
โอ้ย อ๋อบ่ลาบบ่บ่สิฟักให้สมบ่ ฮะ
ไปลาบละ
โอ้สิลาบ ลาบก็ให้ให้แม่มาลาบทำไมว่าสิอยู่นั่งรถน่ะ
มาลาบแม่
เออ <laughs> โอ้เพิ่นสิลาบ ไปนี่ ไว้บ่เครื่องในบ่ยังตัวนี้ไหม ยังตัวเนื้อ
อืม
อืมยังตัวเนื้อกินแต่เนื้อล่ะเพิ่นกินแต่เนื้อล่ะยังก็เลย อู้สุดยอดครับพี่น้องครับผู้ยัก อืม นี่ล่ะคือ อาหารเช้ามื้อนี้ เพิ่น สิลาบ เนื้องัว อันนี้เพี้ยอันนี้เลียด อืม ส่วนผู้ไปกิน เนื้อกินหนังนี่กะเอากินปลาทูนี่ละเอาสวยมาใส่ละ สวยมาใส่ซุปหน่อไม้อืม ซุปหน่อไม้สวยมาใส่ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ หน่อไม้เอามาตั้งแต่ซ้ำเหนือพุ่นเด้นี่หน่อไม้นี่ อืมวันเอามาใกล้ๆเด้ อืม เพิ่นให้ให้หันสิลาบมาลาบหนนะเพิ่นว่านั่นน่ะ
ไม่
อืม
ก็โพดมาละ
ให้ตัว
เปียะจังบาทนี่
แต่ว่าแต่ว่าหมอนี่ฟักเนื้อในงามคักอีดีเด้
เออ
โอ้บัดไอ้คนผู้งามนี่มันเฮ็ดอีหยังงามไปหมดเนาะ
โอ้ว่าดิ ให้ป้าก็สิคั้นสมแต่ว่าป้าก็ เราเฮ็ดงามก็เลยอยากกินก้อยด้วย
เอออยากกินก้อยโอ้เราเห็นงาม
อืม
เออเห็นงามคือหน้าตากับของแม่หมอนี่แหม
ที่จริงก็สิบ่ก้อยดอก
เออหันพันหันหันฟังมุนปันนี่นี่มันเฮ็ดสมบ่แซ่บเด้ อืม อันนี้เพิ่นกะสิก้อยครับพี่น้อง อันนี้บ่ เซียวดิบเลยบ่นี่อันอันเพียนี่บ่อุ่นบ่นี่ไหน
อุ่นแล้ว
อุ่นแล้วมันบ่อืมอืมอุ่นแล้วอืม
อบเด้
อืมแล้ว
ซุ้มปอบเขาอุ่นดอก
อืม อันนี้สิลาบแบบบขสพี่น้อง ลาบอ้อเจาะ ซ้ำนี่เด้เนาะเขาขายห้าสิบหกสิบบาทบ่
ว้ายลอยเพิ่นแล้วซุ้มมือ
ขายเป็นร้อยตีซ้ำนี่ตี
อันนี้แล้ว
อืม บ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่นะครับก็ก็สิลองเบิ่ง
ไหนคือเก่า
อืมหลายก็ เดี๋ยวสิเอาจานมาให้เพิ่นกันนะครับพี่น้อง เอาจานมาให้เพิ่นก่อน อืม อันนี้คือจาน ของบขส อืม อืมบขส
โอ้เนาะดีตากูซะเนาะ
อืม อืม เอากินรวด โอ้มันกินอยู่เพิ่นบ่ถ่าไผดอกไปเด้อ
ไอ้ปล่อยตัวไป
<laughs> อันนี้ก็สิกินอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ากินเนื้อน้ำเพิ่นดอกแต่ว่ากระทายให้พี่น้องเบิ่งซื้ออันนี้คือก้อยแบบว่าสอเอาออกไปแล้วนะครับอืม เอา เพียลงไปแล้วแต่ว่าไอ้ ไอ้ใส่มันนี่คือบ่บ่ทิ่มหั่นใส่เลย
เนี่ย
คือบ่เห็นหั่นล่ะฮึหยิกเอา
ครับ ซีก
สีกเอา เอาตัวนี้พริกลงไก่ไปครับพี่น้องหลังจากเอาเพียลงไปแล้วก็เอาพริกลงไปเอาไปแล้วเพียมันแสบก็ดีอยู่เด้เนาะมันบ่
เนี่ย
อืมมันขมอมลำ พริกลงไปนะครับพี่น้องอืมพริกลงไปแล้วก็ เอาขัวลงไปอืมเอาขัว
หัวลงเล็กน้อย ต้องเอาข้างกันเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาสิ
เออ เออ มัน
เพราะว่ามันจังเป็นแบบบขส
มันจังเป็นแบบว่าเขาสอ ตอนนี้ผู้นางขาจินกับสินางอยู่แบบลักษณะนั้น
โอ้
<coughs> ผู้สั่งเถอะอืม
ผู้ว่าเข้าใจกับนี้เลย
อืม
แบบบขสแบบใด
อืม แบบว่าสอแบบนี้บางคนอาจจะว่าเข้าใจ ก็คือ
บ่เข้าใจหรอก
อ่าเวลาเฮา ไปหันไปนี้ อาจจะไปกรุงเทพหรืออาจจะไปไสก็แล้วแต่ไปที่ไง ก็ไป ขึ้นรถอยู่บขส
หิวเขา
เออหิวข้าวไปขึ้นรถอยู่บขส
ไปสั่งกิน
อ่าปัจจุบันเป็นไงคือว่าลาบบขสก็เพราะว่าไปสั่งกินลาบงัวหรือว่าลาบควายอยู่บขส แล้วมันสิเป็นลักษณะนี้อันนี้นี่ อ่า ไม่เงินหลายเตียวเลยจังสิได้สั่งกินเด้ถ้าบ่สั่งก็แค่ตำหุ่งกับปิ้งไก่เด้มันบ่
แม่น
เออหันสั่งได้กินลาบเนื้อบขสแล้วทั่วๆนั่นถือว่ามีเงินหลายเติบอยู่เออล้อรถนะบ่ง่ายซะ
อืม
ล้อรถรถสิออกสี่โมงก็มากินจักสามโมงซะจังซี่นะนี่ครับพี่น้องครับลงไปแล้ว เขาเอิ้นลาบบขสนะครับ
อืม ลาบส้ม
เอา ปาที่นี่ก็สิ เอา
เอามีถุงมือเขาก็เอา
ถุงมือใส่เอาถุงมือใส่เออ
เขาก็ใส่ถุงยางอนามัยนี่แหละ
เอาถุงยางเอา
ขั้นขั้น
เอาถุงยาง ถุงยาง อันพักมีที่ใบนี่เอาไปลงที่หลังกันบ่
เนี่ย
ลงที่หลัง อันนี้คือ สาธิตก้อยเนื้อแบบบขสให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ละ ด่วนบขส ติดเครื่องจะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนต์ลงไปแล้วครับพี่น้อง นี่ลงไปครับเป็นบาเสร็จ
อันนี้ เฮ็ดกินเอง
อันนี้เขาเขาเขาขยำใส่น้ำกันบ่ฮือเอา
คั่นเลย
คั่นใส่น้ำกันคือกัน
แม่น
อืม บ่เป็นร้อยหนามันเถอะคั่นใส่น้ำกันเอาพี่น้องขันบ่ไปแล้วเนาะลาบเรือสมัยก่อนนี่พี่น้องครับลาบ
บ่
ลาบงัวลาบไว้งานแต่งหรืองานบุญอย่างแล้วแต่ถ้าเหลือแล้วถ้าเจ้า เอาไปห่อสมเลย
อืม
อืม
นี่ก็สิห่อสม
เออเอาไปว่าหมายถึงว่าที่ว่าหมูกินเนี่ยหมูลาบแล้วนี่แหมเอาไปห่อได้ไหม
ตรงนึง อืม ก็เอาไปห่อได้เลยคือกัน
ก็ห่อได้เลยครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือภูมิปัญญาการถนอมอาหารหรือว่าการเทอาหารแบบแปรรูปให้มันเป็นแนวใหม่ของชาวบ้านสมัยก่อนครับ ผมบอกเรื่องนี้ว่าโถพ่อใหญ่นี่คือสิเกิดโดนเนาะเจ้าไหนคิดพ่อว่าเอาไอเอาเนื้อหมูเขาเจ้าลาบแล้ว ลาบหมูกินเหลือแล้วห่อเป็นสมอีก <laughs> เอาพี่น้องครับ
อืม อย่างก็บ่มีได้ใส่ตอกมัด
เออ เออใส่ตอกมัดนี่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 ครับ ปที่เพิ่งกระสิหยุมใส่นี้มันก็เรียบร้อยนะครับ หยุมใส่นี้ อืม อ่า นั่น เอาละ
หมดเท่านั้น
โอ้ลมมาตีตึงๆแต่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ส่วนฟังพี่ก็เป็นการสิแตกเข่าของกู้ยักนะครับ <laughs> การรับประทานเข่าของกู้ยัก อันนี้ก็มีปลาทูใส่ ใส่ไก่ซุปหน่อไม้กุ้ง แล้วก็อ่า สมอย่างแน่นี่ สมสมปลาน้อยปลาละ
ผมไปหน่อย
สมปลาน้อยอืมสมปลาน้อยแล้วก็เนื้อที่เหลือครับพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สักนี้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขผุดค้นกับความเจ็บเยสได้ความไข่เยสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนรู้สึกว่าลมเป็นลมบ่อยๆมาที่หนาวสิมาอีกกับบ่รู้หรือว่าลมฝนกับบ่รู้ครับพี่น้องครับเอาไปแล้วครับ สวัสดีครับ